เอาละค่ะ ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันในเกม One Piece Bounty Rush อีกเช่นเคยกันแล้วนะแก เออ อ่ะ แกก่อนฉันจะว่างมาทำคลิปสักทีเนาะ เออ ไม่ทำคลิปมานานมาก ก็มีคนเม้นตามหาฉันอยู่นะแก เออ แบบ เมื่อไหร่จะกลับมาทำ ทำตรงนี้ให้ดูหน่อย เออ แก ฉันก็ตอนนี้ว่างกลับมาทำสักที สักทีหนึ่งนะแก เออ อาจจะไม่ได้ว่างบ่อย แต่ก็จะพยายามมาทำนะแก เออ ขอโทษคนที่รอคลิปด้วยนะ เออ <laughs> ขอโทษจริงๆนะคะ เออ อ่ะ ก็วันนี้ฉันจะเล่นตัวนี้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นามิโฮเค้กค่ะแก เออ เอาสิ สำหรับใครอาจจะมีคนเม้นขอมาเนาะ หรือเปล่านะแก ฉันก็ทำตัวนี้ให้ดูเนาะ เออ นี่เป็นเหรียญนะแก ฉันใช้เป็นสามอันนี้เลย เป็นของชูก้า ของอะไรเนี่ย เออ ตามนี้แก เนาะ ก็ลองไปทำกันได้นะแก เออ อ่ะ ฉันก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะว่ามันแรงหรือเปล่า มันโหดหรือเปล่าเนาะ แต่ทีนี้ฉันปั้นถึงเวลร้อยเลย เออ โหดไหมล่ะ เออ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะแก สำหรับเกมแรกของเราไปเลยค่ะ ไปเลย มาแล้วค่ะสำหรับเกมแรกเนาะ เออ อ่ะ แกทีมตรงข้าม โหดอยู่นะ ตึงใช้ได้แก เออ เกมตึงแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงเนาะ อืม รอดูทีมเรา นี่ แกฉันปั้นโหดเลยนะ เออ ดูสิ พลังโจมตีใดๆ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะแกว่าชนะหรือแพ้ เอาจริงนะแก ฉันไม่ได้เล่นเกมนี้มันพักหนึ่งเลยเนาะ เออ แรงฉันลดไปเยอะเลยอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยว่างเลยอะแก เออ อุ๊ย อะไรอะ ฉันไปตรงนู้นแล้วกัน ไปค่ะ อืด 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 แกดูมันตีกันสิ น่ากลัวมากค่ะ ดึงก่อน เออ อ่ะ แกเดี๋ยวฉันปล่อยบอลไป ไม่รู้ว่าจะโดนนะปล่อยไปก่อน อ๋อ แกตัวฉันเก็บสแต็กได้นะ ถ้าสังเกตดูดีๆ นี่ หยอก อ๋อ ไม่โดนใครเลย ปล่อยกันก่อนแก เผื่อมันโดน อ๋อ แก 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 ซุสออกมาค่ะ เฮ้ย ปล่อยแบ็คบอลไปก่อน ปล่อยแบ็คบอลไปก่อน แกเราก็ทำอะไรไม่ได้มากเนาะ เราไปสายกัน แล้วก็ปล่อยบอลไปช่วยเพื่อนเอา เออ ทีมเราโหดอยู่นะแก ฉันไปซับตรงนู้นก่อน ปล่อยบอลไหมค่ะ ซุดออกมาค่ะ อุ๊ย แกฉันแรงอยู่นะ เออ ว่าบาป อุ๊ย ชนะเลยค่ะ ตาแรก สวยงามนะคะ เออ เริ่มต้นดีๆนะแก เออ อาจจะแรง เอส เฉยๆด้วยแหละ มันถึงชนะเนาะ ไม่รู้นะคะ เออ โอเค เดี๋ยวใส่ใส่อันนี้ก่อนเนาะ ใส่การ์ดก่อน โอเคเนาะ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตาที่สองนะแกไปเลย มาแล้วค่ะสำหรับตาที่สองนะแก เออ แมตช์ที่สองของเรานะคะ โอ้แก อุ๊ย ตัวใหม่แกเป็นน้องแพน ไม่ใช่เพนกวิน เป็นน้องแมวน้ำใช่ปะ เออ แบลนะแก น่ารักดี แต่ฉันไม่สุ่มหรอก ฉันไม่ได้เล่น ก็ตามท้องเรื่องนะแก เออ เราจะเล่นตัวสวยๆเท่านั้น แบบตัวแม่ เออ แก <laughs> ตัวชายแท้ตัวอะไรฉันไม่เล่นหรอก อืม อุ๊ย อุ๊ย ลูฟี่สองตัวเลยเหรอเนี่ย โซโลด้วย ไอ้ดอก ชิบหายละ แกฉันว่า เปอร์เซ็นต์ชนะอาจจะน้อยนิดหนึ่ง แต่ว่าเราก็พยายามสู้เนาะ อืม ทำเต็มที่นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ อืม เกมนี้มันเป็นอะไรไม่รู้แกกับเน็ตอะ เน็ตฉันชอบไม่ดีตอนเวลาเล่นอะ งงมาก เออ แต่เดี๋ยวฉันไปตรงนู้นก่อนนะ อ้าว อีกแล้ว เน็ตไม่เสถียร งงมากอีดอกทอง เออ มาค่ะ ชิงธงสมบัติ เออ เดี๋ยวเราเก็บ stack ก่อนเนาะ แกเห็น stack ของ skill ป่ะ เออ นั่นแหละ นี่เราเก็บไปเรื่อยๆแหละ เราจะตีแรงนะแก ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยอีดอก เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรา อุ๊ย อีดอกอะไรอะ แกตรงนี้ มัน อุ๊ย ไม่มีใครอยู่แก เดี๋ยวเราปล่อย skill ไปก่อน ไม่โดน เสียงฝ่าพาเปียงอีดอกไม่โดนค่ะอ่ะ สุดมาค่ะ แกแกแกเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ฉันปล่อยไปแล้ว เฮ้ยแกฉันฆ่าได้ด้วย เออ ฟ้าผ่าไปเลยค่ะสุด อืม ตอนนี้นะคะ แกก็ยังปกติดีอยู่ ฉันปล่อยไปก่อนโดนไม่โดนไม่รู้ แบ็คบอลค่ะแบ็คบอล อ่ะอ่ะอ่ะ นั่น เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ อย่าดึงก็ดึงสิ นี่แน่ เป็นไงล่ะ อย่ามายุ่งกับฉันนะคะ บอกเลย การเชื่อมต่อไม่เสถียรอีกละงงมากอีดอก แกตรงนี้ไหวไหมคะ อุ้ย น้องแมวน้ำ อ้าวตายหาไปละ อุ้ย อะไรอะ ปล่อยก่อน เออเออเออช็อตไปเลยค่ะช็อตไปเลย นี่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  อ้า ดอกอะไรเนี่ย บ้าบอที่สุด นี่แน่อ้าวไม่โดนเลย ปล่อยซุดมาค่ะ เออ ชนะอีกแล้วนะแก กดไลค์เพื่อนก่อนนะ เนาะ ชนะด้วยความสวยเออ แกฉันนึกว่ามันจะตึงกว่านี้นะเนี่ย แต่มันก็ไม่ตึงเท่า เอส เอส หรอก เนาะ เออ อ่ะเป็นแมตช์ที่สามไปค่ะ มาค่ะสำหรับแมตช์ที่สามของเรานะคะเออ แกฉันชนะสามตาแล้ว เออ ที่ชนะอาจจะเพราะแรงต่ำด้วยแหละเนาะ ทุกทีที่ฉันอัดอะตอนนั้นฉันอยู่แรง เอส เอส ไง มันก็อาจจะคนแบบโหดๆตึงๆหน่อย แต่อันนี้มันอาจจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะแก แกตามไม่เห็นเนาะนามิโฮเค้ก ถ้าแบบปั้นโหดๆเหรียญโหดๆอะไรอย่างเงี้ยมันแรงอยู่นะ เออ ถ้าเจอแบบเจอศัตรูที่ตัวท่าสีแดงนะแกก็ ตายห่าเลย คือนามิมันแรงมากแก ลองเอาไปใช้ดูเนาะ โอเค ทีมเรามีอุ๊ย อีนก ได้อยู่นะ อืม โอ๊ย แกฉันไปตรงกลางได้ไหมฉันกลัว แกฉันจะโดนไหม เออไม่โดนว่ะ ดึงขึ้นมาค่ะ แกเก็บสแต็กก่อน ปล่อยไปก่อนค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นแกฉันงงมาก ปล่อยซุดนะคะ เออ ตายไปเลยค่ะ บอกเลยฉันแรงมาก แกแกแกมันทำอะไรกันตรงนั้นอะ โอเคธงเราเต็มแล้วเนาะ เราไปช่วยเพื่อนดีกว่า ปล่อยไปก่อนค่ะ มันต้องโดนสักอันสิ เออเออเออช็อตไปเลยค่ะ ช็อตหอย ช็อตไคโด ช็อตไคโด โอ๊ย ไม่กลัวค่ะ skill หนึ่งฉันฮิวเลือดได้ เออ เอาสิ ซุด ไปค่ะ เออ อุ๊ย แกฉันฆ่าสองเลย โหดมากอีดอก มาค่ะ เก็บ stack ก่อน โอเค ครบร้อยละ แต่ก็ปล่อยไปก่อนเนาะ โอ้โอ้โอ้โห แกดอกแรงเกิน ไม่ไหวนะแบบเนี้ย เออค่ะ นกจัดการค่ะ อุ๊ย ชนะเลยแก เป็นไงล่ะ ความแรงของนามินะแก เออ ฉันได้ เอ็ม วี พี ด้วย ความสวยนะคะ เออ อุ๊ย แกฉันจะขึ้น S บวกแล้ว อืม โอเคเดี๋ยวใส่การ์ดก่อนเนาะ งั้นไปเจอกันในแมตช์สุดท้ายเลยค่ะ ไปเลย มาแล้วค่ะสำหรับแมตช์สุดท้ายของเรานะคะ เออ แกน่าจะชิวๆแหละเนาะ ก็วันนี้ก็มารีวิวให้ดูสนุกๆนะแก เออ ก็ถ้าแบบแรงค์ไม่ใช่ เอส เอส นะแก ฉันว่านามิเล่นได้อยู่ แต่ถ้า เอส เอส ขึ้นไปหรือว่า S บวกอ่ะ อาจจะยากหน่อยนะแก เพราะว่าทีมมันโหดไง คนมันเริ่มเก่งกันเยอะแล้วเนาะ อย่างนี้อาจจะเล่นได้อยู่ เนาะ ก็ลองไปปั้นๆเล่นกันดูนะแก นามิโฮเคก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเนาะ อืม ถ้าพูดถึงสำหรับคนที่ชอบเล่นตัวผู้หญิงนะแก แต่เกมเนี้ยก็อย่างที่รู้กันอยู่เนาะ ตัวผู้ชายมันจะโหดมากพี่ดอก เออ ตัวผู้หญิงอยู่ยากนิดนึงเนาะ แต่เราความสวยนะแก เออ เราเล่นตัวผู้หญิงอยู่แล้ว ไม่แคร์ค่ะ เนาะ ไปค่ะเนาะ เออ <laughs> แกฉันไปตรงไหนดีอ่ะ อุ๊ย ตรงนี้ดีกว่า ดอก ปล่อยมันสู้กันไป ดึงค่ะ เออ เก็บสแต็กก่อน แกฉันก็ไปช่วยเพื่อนไหมอ่ะ ฉันไปดีกว่า อุ้ยอุ้ยนั่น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 โดนไฟฟ้าฉันช็อต แกอย่าอย่าดึงธงฉันสิ นี่แน่ดอก อืมอืมช็อตไข่ไปค่ะเอออ่ะมาสิ อู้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 โซโลโซโล โดนฉันไปค่ะ อ่ะ ซุดออกมาค่ะ อุ้ยแกมันโดนชุดชุดชุดช็อตเออลิ้นพันกันหนึ่ง มาสิคะฉันไม่เคยกลัวอยู่ละ อ๋อ แกอีนกไปก่อนนะ ตรงนี้ ไม่มีใครอยู่พอดีแกเราดึงเลยดีกว่าเนาะ มาค่ะ ดึงมันค่ะเนาะเออ แกตรงนี้ แกอุตะ แกแกไม่ได้นะ โอ๊ย ฉันว่าละ ดอกทองอย่ามาทำร้ายกูนะ อ๋อ ซุดออกมาค่ะ ซุด แกไม่โดนได้ไงอ่ะ ไปค่ะบอล บอลสายฟ้า ปล่อยไปค่ะเออ อย่ามายุ่งกับฉันนะคะ ไปค่ะแบ็คบอล เอออ่ะตายไปละ โอ้โหดอกแรงเกิน อุ๊ยอุ๊ย โอ้โหอีดอกเกือบตาย ฮิวตัวเองก่อนค่ะ อุ๊ยแกฉันตายเลย แรงมากอีดอก เกินไปไหมแกฉันจะรอได้ปะ ได้อยู่นะ ไม่เป็นไรค่ะ เออ เล่นนามิก็เล่นให้สุดค่ะเนาะมารีวิว
放電して楽になりなさい。
นี่แก แกเดี๋ยวดูก่อนเนาะ skill สดๆฉัน เออแรงอยู่นะ สุดช็อตไปสิอีดอกอ๋อ แก ไม่ทันเนี่ยอีดอก <laughs> เออ แต่ไม่เป็นไรเนาะเราชนะ สามตาติดเนาะแก อืม อู้ลุงนี้ฉันเปลี่ยนเป็นบิ๊กมัมก่อนดีกว่า โอเคไม่เป็นไรค่ะเออ ไปจิบมากเนาะแก ชิวๆ โอเค เนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะแกเออเจอกันใหม่คลิปหน้านะแกอ่ะใครจะให้ฉันรีวิวตัวอะไรก็บอกมาได้เนาะเออฉันก็มีตามนี้อยู่นะแกเนี่ยอ่ะตัวละครก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแกแต่ถ้าอยากให้ฉันเล่นตัวอะไรรีวิวตัวอะไรก็บอกแล้วกันเนาะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยละแกอาจจะเล่นได้บ้างไม่ได้บ้างนะแกก็จะเล่นให้ดูนะนะกันเนาะอืมอ่ะโอเคเนาะงั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะแกบ๊ายบายลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ฉันด้วยนะแกเออเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บๆ